สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Talk with KKC Office ค่ะ ตอบทุกข้อสงสัยเคลียร์ทุกข้อประเด็นนะคะให้กับชาวราชมงคลขอนแก่นค่ะ พบกับดิฉันค่ะสิรินประเสริฐสังค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ และวันนี้ค่ะเราอยู่กับคุณหนึ่งฤทัยแจ่มใส หัวหน้าแผนกเบิกจ่ายหรือว่าพี่เปิ้ลค่ะ สวัสดีค่ะพี่เปิ้ล
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราพาหัวหน้าแผนกเบิกจ่ายมาอยู่กับเราแน่นอนว่า หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเบิกจ่าย เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการนั่นเองค่ะ เพราะว่าบุคลากรของราชมงคลขอนแก่นของเรานะคะ มีเป็นจำนวนมาก หลายท่านนะคะเชื่อว่าจะต้องผ่านการเดินทางไปราชการมาแล้วแน่นอน แต่ก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะถึงข้อเท็จจริง แล้วก็ความหมายรวมไปถึงรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการค่ะ วันนี้ค่ะพี่เปิ้ล
ค่ะ
เรามาคำถามแรกกันเลยนะคะอยากจะให้พี่เปิ้ลค่ะช่วยปูพื้นฐานนะคะ
ได้ค่ะ
เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการค่ะว่ามีความหมายอย่างไรนะคะ แล้วก็มีเจตนารมณ์อย่างไรค่ะ
ได้ค่ะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมทรอีสานนะคะวิทยาเขตขอนแก่นนะคะที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับแผนกเบิกจ่ายมาถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับระเบียบการเบิกจ่ายนะคะซึ่งระเบียบค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของเรานะคะเรา มีบรรเทาความเดือดร้อนมีไว้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้เดินทางนะคะเพราะว่าถ้าเราเดินทางไปราชการปฏิบัติตามคำสั่งหน้าที่เราต้องเกิดค่าใช้จ่าย
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยค่าเดินทางค่าที่พักค่าอาหารหรือตามระเบียบก็คือค่าเบี้ยเลี้ยงนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งผู้เดินทางที่ เราต้องออกนอกที่ตั้งคำว่าที่ตั้งของในที่นี้ตามระเบียบก็คือ ที่ตั้งก็คือมหาวิทยาลัยถ้าเรามีคำสั่งให้ไปปฏิบัติราชการนอกที่ตั้งอย่างเช่นสั่งให้พี่ไปปฏิบัติราชการที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นคือพี่เป็นผู้เดินทาง
ค่ะ อืม ค่ะ
พี่ต้องเกิดค่าใช้จ่ายตั้งแต่ค่าเดินทางค่าที่พักค่าเบี้ยเลี้ยงค่ะ
อื ม
อันนี้คือความหมายตามระเบียบค่ะ
ค่ะก็คือเป็นเรื่องของการเดินทางแหละเนาะไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะคะที่ออกจากที่ตั้งของมหาวิทยาลัยก็คือจะต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ขึ้นมา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วเรื่องของระเบียบหลักเกณฑ์ล่ะคะพี่เปิ้ลถ้าเกิดว่าเราจะต้องทำการเบิกจ่ายในเรื่องของค่าเดินทางไปราชการ
ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องทำตาม ข้อระเบียบหลักเกณฑ์ยังไงบ้างคะ
ตัวนี้นะคะปัจจุบันที่เราใช้กันนะคะเรามีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันเรามีพระราชกฤษฎีกาที่เราถือปฏิบัติตั้งแต่พศ
ค่ะ
2526 ค่ะแต่เราก็มีฉบับเปลี่ยนแปลงแก้ไขมาเรื่อยๆนะคะ
อืม ค่ะ
จนถึงฉบับแก้ไขล่าสุดก็คือฉบับที่ 9 พศ 2560 ค่ะ
อืม
ส่วนเรื่องของอัตราการเบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยงกี่บาทค่าเดินทางได้เท่าไหร่นะคะเราจะใช้อยู่2ระเบียบก็คือระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเดินทางไปราชการพศ 2550 นะคะและระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเดินทางไปราชการฉบับแก้ไขฉบับที่2นะคะพศ 2554 ค่ะ
อื
เรื่องของอัตราเราต้องใช้ตามระเบียบ2ตัวนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นสิทธิการเดินทางความหมายหรือเพื่อประโยชน์หรือลักษณะการเดินทางต้องเป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาค่ะ
ม ค่ะ อืมก็คือใช้คนละเล่มกัน
คนละเล่มกันค่ะคนละความหมายค่ะ
ว่าอย่างนั้นง่ายๆ ค่ะก็ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดจริงๆเนี่ยต้องไปเปิดดูเลยนะคะ
ค่ะ ต้องไปเปิดดูนะคะ
แต่ว่าถ้าไม่มีเวลาเปิดไปหาพี่เปิ้ลได้เลยที่ห้องจะต้องบอกว่าพี่เปิ้ลนี่เป็นผู้ที่รู้จริงเหมือนเป็นคลังความรู้ของแผนกเบิกจ่ายเลยนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
เอาละค่ะมาถึงคำถามข้อต่อไปค่ะ
ค่ะ
มาพูดถึงเรื่องของผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะเดินทางไปราชการเนาะแน่นอนว่าเราก็ต้องมีสิทธิ์ในการที่จะเบิกจ่ายเงินในส่วนนี้อยากจะรู้จังเลยค่ะพี่เปิ้ลคะว่าสิทธิ์ของการเดินทางไปราชการนะคะจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่คะ
ค่ะ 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 สิทธิการเดินทางนะคะเมื่อเราได้รับคำสั่งให้เดินทางไปปฏิบัติราชการนอกที่ตั้ง
ค่ะ
นะคะสิทธิ์เราจะเกิดตั้งแต่การขออนุมัติเดินทางไปราชการค่ะซึ่งการขออนุมัติของเราจะต้องขออนุมัติให้ครอบคลุมระบุวันที่ให้ชัดเจนนะคะวันที่วันกลับ
อืม อืม
นะคะประมาณการเดินทางว่าเราจะเดินทางประเภทอะไรใช้รถประเภทอะไรใช้เวลาเท่าไหร่นะคะเพื่อการขออนุมัติให้ครอบคลุมเพราะว่าถ้าเราไม่ได้รับอนุมัติเราจะไม่มีสิทธิ์ในการเบิกจ่ายค่ะ
อืม ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นรายละเอียดตรงนี้จะต้องครบชัดเจน
ใช่ค่ะต้องครบชัดเจนนะคะ
ค่ะ อืมค่ะก็
ครอบคลุม
ต้องเขาเรียกว่าต้องสงวนสิทธิ์ของตัวเองด้วยเนาะ
ใช่ค่ะต้องสงวนสิทธิ์ของตัวเองค่ะ
ค่ะมาถึงข้อสุดท้ายค่ะจากคำถามเมื่อสักครู่นี้ค่ะพี่เปิ้ลคะถ้าเกิดว่าผู้เดินทางไปราชการนะคะแล้วเขาอยากจะลากิจส่วนตัวแบบไปเยี่ยมญาติอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าลาพักผ่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถทำได้หรือไม่คะ
อ๋อค่ะ เราสามารถทำได้นะคะถ้าเราได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติราชการในสถานที่ที่เรามีญาติหรือเราอยากลาพักผ่อน
อื
นะคะ
ม
เราก็ดำเนินการขออนุมัติเดินทางไปราชการพร้อมแนบ หนังสือขอลาพักผ่อน
อื
นะคะ
ม
เราต้องแนบหนังสือขอลาพักผ่อนประกอบด้วยเพื่อให้ผู้มีอำนาจอนุมัติพิจารณานะคะ
ค่ะ
แล้วก็การขอลาอย่างเช่นเรามีคำสั่งได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติราชการในวันพุธนะคะ8โมงครึ่งเราอยากลาพักผ่อนในวันจันทร์อังคารแล้วเราจะเดินทางวันอาทิตย์เราต้องขออนุมัติเดินทางไปราชการในวันอาทิตย์
ค่ะ อืม อืม
นะคะตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วก็กลับวันพุธแต่อัตราการเบิกจ่ายสิทธิ์ค่าใช้จ่ายเราจะเกิดขึ้นเมื่อเราปฏิบัติหน้าที่ก็คือปฏิบัติราชการ
อืม ค่ะ
การนับเบี้ยเลี้ยงการคำนวณเบี้ยเลี้ยงของเราเราจะคำนวณตั้งแต่8โมงครึ่งของวันพุธค่ะ
อื
แต่ค่าพาหนะเราจะเบิกจ่ายได้ตามที่จ่ายจริงค่ะ
ม อืมค่ะก็คือว่าถ้าเกิดเรามี วันที่เดินทางก็ต้องลาตั้งแต่วันนั้นเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็คือให้ครอบคลุมทั้งหมด
ให้ครอบคลุมทั้งหมด
อา
ทั้งก่อนปฏิบัติราชการและหลังปฏิบัติราชการค่ะไม่ว่าเราจะเป็นลาพักผ่อนหลังก็ได้
ค่ะ
หรือก่อนก็ได้ค่ะแต่ต้องขออนุมัติให้ครอบคลุมค่ะสิทธิ์ถึงจะเกิดค่ะ
อาเพราะฉะนั้นโอ้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะหลายคนนะคะสงสัยแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจในประเด็นนี้วันนี้ชัดเจนทุกข้อสงสัยเลยค่ะต้องขอขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ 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 ได้ค่ะ ค่ะ
ก็ขอฝากไว้นะคะสำหรับ Talk with KKC Office ค่ะใครที่มีข้อสงสัยในประเด็นอะไรนะคะสามารถที่จะส่งมาได้นะคะแล้วก็สอบถามกันมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันสิรินประเสริฐสังค่ะและคุณหนึ่งฤทัยแจ่มใสนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ